เออ
อะไรวะ
พูดอะไรกันในห้องน้ำพูดถึงแต่พี่ถัง
เออพี่ถังเป๊ะมากจ้า
พูดถึงแต่พี่ถัง
หล่อมากจ้า
โซ่ คิดเหรออะไรเนี่ย
อะไรจ๊ะ ฮะ
งง
เออนี่งงมัน
อะไรอ่ะคิดหรอล่ะ
อะไร
เฮ้ยไม่พูดคิดหรอ
อ๋อ
เนท เนท พรุ่งนี้เดี๋ยวโซ่โกนหนวดให้ไหม
ภาษาอะไรนะ เนทหยิบน้ำให้กินขวด ขอบคุณค่ะ
ขี้เกียจโซ่ไปหยิบดิ
ขี้เกียจ
เอ้ยเป็นว่าละ
เออดี
น้ำอะไร
น้ำเปล่าน้ำเย็น
เออรู้แล้วน้ำเปล่า
ถ้าพี่บอกว่าพี่จะกินน้ำเก๊กฮวยล่ะเนท
เดี๋ยวก็จะแล้วให้พี่ไอออกไปซื้อหน้าปากซอย
จบกับการสึกใจ
เนส
พี่จะชอบนะเมื่อก่อน
พี่โซ่โกนหนวดให้ไหม มันสำเนียงฮาแล้วแบบเหมือนเด็กน้อยถามว่ะ มีขนมไหม
แล้วก็มี P2 Worship
รู้โซ่ช่ำชอง
อยากกินอ่ะเนทกินไหม
เดี๋ยวปวดฉี่กลางดึกมาแล้ว
สุดฟ้า
ชอบมันจะแบบ